ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ทาง Yu-Gi-Oh! Official นั้นได้ปล่อยคลิปลงในแพลตฟอร์ม YouTube โดยที่เป็นคลิปเปิดตัว Yu-Gi-Oh! โดยพวกเขาเรียกการเปิดตัวครั้งนี้ว่า Digital Next โดยในคลิปนี้นั้นพวกเขาได้นำเสนอหนทางในการเล่นการ์ดยูกิแบบดิจิตอลมากขึ้น และแถมในการประกาศครั้งนี้นั้น ทางโคนามิได้ประกาศเกมถึง สาม เกมภายในคลิปเดียว และในวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์ตัวอย่างของโคนามิตัวนี้นะครับ ว่ามันบอกอะไรเราบ้าง และผมบอกเลยนะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผม hype กับการเปิดตัวของโคนามิ อ่ะ พูดเกริ่นนำมามากพอละ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าเนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่า จากในคลิปการประกาศตัวครั้งแรกของโคนามินะครับผม เราจะได้เห็นว่ามีการประกาศถึง สาม เกมขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือ Yu-Gi-Oh! Rush Duel Yu-Gi-Oh! Master Duel และสุดท้ายมีเครดิตเล็กๆน้อยๆครับให้เราเห็นถึงเกม Yu-Gi-Oh! Cross Duel และเขาก็ได้ประกาศด้วยนะครับว่าจะเอาภาค Arc ไฟว์ เข้ามาใส่ในเกม Duel Link เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละเกมเลยนะครับว่าในแต่ละเกมนั้นทางคลิปนี้ได้บอกอะไรเราบ้าง เริ่มต้นที่ Yu-Gi-Oh! Rush Duel กันก่อนเลยนะครับผม ในรูปแบบของ เกมเพลย์นั้นจะเป็นการควบคุมตัวละครแบบ ทรี ดี ให้ feel เหมือนเป็นการเล่นเกมโปเกมอนในเครื่องเล่นเกมพกพาอะไรแบบนั้นนะครับผม และการเล่นภายในเกมนั้นจะใช้กฎแบบ Rush Duel และก็จะมีระบบการเล่นออนไลน์กับผู้เล่นทั่วโลกด้วยนะครับ และเขาก็บอกด้วยนะครับว่าจะมีระบบเล่นฟาร์มการ์ดภายในเกมด้วยนะครับ และบอกว่าภายในเกมนี้นั้นเราสามารถไปท้าแข่งกับผู้เล่นได้ทั่วโลกเลยนะครับ ที่มันเป็นระบบคล้ายๆกับใน Duel Link นะครับผม โดยจะใช้กฎ Rush Duel เป็นหลักนะครับ และโคนามิก็ได้ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับ บอกว่าเขาอยากจะให้เกม Yu-Gi-Oh! Rush Duel เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เชื่อมกันระหว่างผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นใหม่เข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเห็นด้วยนะครับ ที่เขาบอกว่าจะใช้เกม Rush Duel อ่ะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างผู้เล่นอายุมากกับอายุน้อยนะ เพราะว่าเด็กๆสมัยนี้นะครับที่เขาไปเล่น Vanguard เล่น Buddyfight กันเนี่ยเพราะกฎมันเข้าใจง่ายกว่ายูกินะครับ และด้วยความที่เจ้า Rush Duel เนี่ยมันมีกฎที่ง่ายกว่ายูกิต้นฉบับมากเลยนะครับ ผมก็หวังว่าตรงนี้มันก็จะตามที่โคนามิเขาวางแผนไว้นะว่าจะเป็นตัวเชื่อมให้เด็กกับผู้ใหญ่มาเล่นการ์ดด้วยกันได้นะ และเขาก็ได้เปิดตัวเหมือนตัว ดี แอล ซี น่าจะเป็น ดี แอล ซี นะครับ เขาได้บอกมาว่ามันชื่อว่า Yu-Gi-Oh! Rush Duel Saikyo Battle Royale นะครับ โดยเขาบอกว่าจะเป็นการ Rush Duel กับคนทั้งโลกนะ ตรงนี้ผมก็งงนะว่าการ Duel เนี่ยมันจะเล่นเป็น Battle Royale ยังไง แต่ถ้าดูจากตัว เกมเพลย์มันก็อาจจะให้เราเล่นเป็น player วิ่งไปมา loot การ์ดแล้วไปสู้กันอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ก็แปลกดีนะ เป็น Battle Royale แบบเกมการ์ด แต่ก่อนที่ผู้เล่นยูกิจะได้ฝันหวานกันนะครับผม ทางโคนามินั้นได้เปิดตัวตอนแรกนะครับ บอกว่าเกมนี้จะลงแค่ Switch เท่านั้นนะครับ คนที่ไม่มี Nintendo Switch ก็ อดเล่นไปนะครับ ซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ คนที่อดเล่นนะ แต่พวกเราก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าการประกาศครั้งนี้มีถึง สาม เกมด้วยกันเลยนะครับ ไปดูที่เกมต่อไปกันดีกว่านะครับผม เกมต่อไปนั้นก็คือ Yu-Gi-Oh! Cross Duel นะครับผม ทางเกม Cross Duel นั้นเราแทบไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับ มันบอกมาแค่โลโก้นะ และเขาก็บอกด้วยนะครับว่ามันจะเป็นเกมแนวเล่น สี่ คนแบบ Free for All นะครับ คือที่ผมเดาว่าเป็น Free for All เนี่ย เพราะว่าเขาใช้คำจั่วหัวว่า Friend or Foes นะครับ มิตรหรือศัตรู ผมก็เลยเดาว่ามันเป็นเกมแนวแบบ Free for All นะครับ และเขาบอกว่าจะเอาลงในมือถือนะครับ และบอกว่าจะมาในเร็วๆนี้นะครับ เราก็ต้องคอยติดตามดูนะครับว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมแบบไหนนะครับ และก็มาถึงเกมที่ทำให้ผม hype ที่สุดในการประกาศ Digital Next ครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือ Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับผม เป็นเกมที่ใช้กฎในชีวิตจริงนะครับ มาลงในรูปแบบของดิจิตอลในรูปแบบที่เหมือนจริงแบบเป๊ะๆซึ่งตรงนี้เนี่ยผมดีใจมากนะครับ เพราะผมจะได้เล่นเกมยูกิแบบถูกลิขสิทธิ์สักทีนะครับ เพราะเกมแบบนี้เนี่ยแฟนๆเขาทำกันเป็นชาตินะเว้ย โคนามิเพิ่งคิดได้หรือไงวะ แต่ถึงจะพูดแบบนั้นนะครับ เกมแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่โคนามิทำเกมแบบเหมือนในชีวิตจริงครับ เพราะว่าโคนามิก็เคยทำเกมแบบนี้มาก่อนแล้วนะครับ แต่เกมพวกนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ไม่รู้ทำไม อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะ ไม่ได้แซะอาจจะได้เกมราคาแพงนะครับ ทำให้คนเข้าถึงได้ยาก ก็เลยไม่ค่อยมีคนเล่นนะ คือราคามันแพงจริงๆนะครับ แบบโคตรแพงเลย โอเคนะครับ กลับมาที่ Yu-Gi-Oh! Master Duel กันต่อนะครับผม ในตัวอย่างนี้เขาบอกอะไรเราบ้าง อ่ะ ผมจะมาวิเคราะห์คำพูดของเขาก่อนนะครับ ว่าเขาบอกอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ เขาได้บอกว่ากราฟิกเนี่ยเขาอัปเกรดมามากเลยนะครับ ภาพมันสวยขึ้นจากภาคเก่ามาก ซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะภาพนี้มันก็สวยพอกับพวกเกมการ์ดอย่าง แอล โอ อาร์ หรือ Hearthstone เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีนะครับ ที่โคนามิควรจะทำมาตั้งนานแล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับผม เกมนี้นั้นเขาบอกว่าเขาจะใช้กฎแบบ Master Duel และเขาว่าจะใช้ทั้งของ โอ ซี จี และ ที ซี จี นะ ซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะมีการแยกเซิร์ฟเวอร์เล่นกันระหว่างคนเล่น โอ ซี จี กับ ที ซี จี อย่างที่สามนะครับผม ตรงนี้คือผมแปลจากคำพูดเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าเขาจะบอกว่าอะไรนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเกม Yu-Gi-Oh! ครั้งนี้จะเป็นเกม Yu-Gi-Oh! ออนไลน์ที่เหมาะสำหรับทั้งคนเล่นและคนดู เขาน่าจะหมายถึงว่าภาพมันสวยนะครับ คนเล่นก็สนุก คนดูก็สนุกด้วยอะไรแบบนี้นะครับ และข้อมูลต่อไปนี้นะครับผมก็เป็นข้อมูลที่ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจกับเกมนี้มากครับว่าโคนามิเขาลงทุนสุดตัวจริงๆนะ เพราะเขาบอกว่าเกมนี้นั้นจะลงแบบแทบทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผม ถ้าให้ผมไล่เรียงก็เยอะมากนะครับ ก็มี พี เอส ไฟว์ พี เอส โฟร์ Xbox Series X Xbox Series S Xbox One Nintendo Switch Steam iOS และ Android นะครับ เรียกได้ว่าลงแทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผม น่าจะขาดอย่างเดียวก็คือพวก ทรี ดี เอส อะไรพวกนี้นะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ช่วยให้เกมมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะมันลงได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ ก็คือมีเครื่องอะไรก็เล่นได้นะ อย่างที่สี่นะครับผม เขาบอกด้วยนะครับว่าเกมนี้จะเป็น Yu-Gi-Oh! เกมแรกที่ support โฟร์ เค เขาบอกว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยอยากให้คุณไปลองเล่นบนทีวีจอใหญ่ๆนะครับที่ดูแบบ โฟร์ เค ได้ แล้วเขาบอกว่าคุณจะสามารถไปยืนอ่านเอฟเฟกต์การ์ดได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องกดขยาย เออ เขาบอกมาขนาดนี้เลยนะว่ากราฟิกมัน โฟร์ เค มาก และเขาบอกด้วยนะครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้ตะลึงไปกับเสียงเอฟเฟกต์ที่ทำให้รู้สึกเหมือน monster มันมีชีวิต และเขาบอกด้วยนะครับว่าเอฟเฟกต์สวยเนี่ยมันจะควบคู่กับการเล่นที่ต่อเนื่อง และเขาบอกว่าเวลาคนดูการ์ดเกมเนี่ยคนดูจะเข้าใจยากนะครับว่าเกมมันกำลังเกิดอะไรขึ้น แต่ในเกมนี้พวกเขามั่นใจมากว่าคนดูจะสนุกไปกับการชมการ duel แน่นอน และก่อนจบนะครับเขาก็ได้ทิ้งท้ายบอกด้วยนะครับว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นยูกิโอมาก่อนเนี่ยให้ไปลองเล่น Duel Link ดูก่อนนะครับจะได้เล่นเป็น และเขาก็บอกอีกเกมนึงก็คือ Yu-Gi-Oh! Legacy of Duelist อะไรนั่นนะครับอันนั้นก็เป็นอีกเกมนึงที่เขาแนะนำให้ไปลองเล่นดูก่อนแล้วค่อยมาเล่น Master Duel นะและในระหว่างที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่นะครับผมทาง Yu-Gi-Oh! อี ยู นะครับหรือ Yu-Gi-Oh! ของยุโรปเนี่ยเขาก็ได้ปล่อยตัวอย่างของ Yu-Gi-Oh! Master Duel เพิ่มขึ้นมานะครับผมตัว teaser ตัวนี้เนี่ยมันได้บอกอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเราได้เห็น gameplay มากขึ้นนะครับว่ามันมีลูกเล่นอะไรบ้าง และที่เด็ดที่สุดเลยนะครับก็คือตอนจบของ teaser เนี้ยเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการให้เล่นนับหมื่นๆใบเลยนะครับผมพร้อมกับมีดอกจันตัวใหญ่ๆนะครับบอกว่าการ์ดบางใบเนี่ยจะต้องเล่นอีเวนต์หรือต้องซื้อด้วยเงินจริงนะแล้วไอ้หมื่นกว่าใบเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับเท่าที่ผมไปลองไปหาข้อมูลมานะครับการ์ดยูกิมันมีหมื่นนิดๆนะครับก็คือเรียกได้ว่าในเกม Master Duel เนี่ยจะมีการ์ดยูกิน่าจะครบทุกใบนะครับตามสถานการณ์ตามการ์ดที่ถูกอัปเดตมาแบบเรียลไทม์เลยนะครับผมอันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะเพราะเขาจั่วมาขนาดนี้แล้วว่าจะมีให้เล่นมากกว่าหมื่นใบคือเยอะมากโอเคหลังจากที่นั่งวิเคราะห์ข้อมูลคำพูดอะไรต่างๆที่เขาบอกมาหมดแล้วเนี่ยต่อไปมาวิเคราะห์จากตัวอย่าง gameplay บ้างดีกว่าว่าตัวอย่างมันให้เราเห็นอะไรบ้างมีลูกเล่นอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมานั่งแงะทีละอย่างเลยอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับก็คือความสวยงามของสนามมันก่อนนะครับก็คือสนามเนี่ยดูจากลักษณะเนี่ยเหมือนว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยสามารถแต่งสนามตัวเองได้นะครับเหมือนเป็นแบบเหมือนเปลี่ยน playmat อะไรเงี้ยเหมือนในชีวิตจริงเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าจุดกลมๆสองจุดนี้นะครับที่อยู่ด้านขวามือเนี่ยผมเดาว่ามันจะเป็นสุสานแล้วก็เป็นที่ถูกรีมูฟออกนอกเกมนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างตรงกันในชีวิตจริงอะนะแล้วก็มีตัวจับเวลาด้วยนะครับอยู่ตรงกลางสนามซ้ายบนเนี่ยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะนับเวลาเป็นหน่วยวินาทีนะเพราะมันคงไม่นับเป็นนาทีหรอกโอ้โหร้อยกว่านาที <laughs> แล้วมันก็จะมีไอ้แท่นที่มันเป็นเหมือนไอ้แท่นบูชายัญที่มันอยู่ตรงซ้ายล่างกับขวาบนนะไอ้ตรงนั้นผมก็เดาว่ามันน่าจะเป็นตัวอวตารที่แบบ player สามารถแต่งได้เองนะครับเหมือนพวก แอล โอ อาร์ อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งดูจากลักษณะแล้วมันอาจจะเป็นของที่เราต้องซื้อจากเงินจริง หรือไม่ก็ drop ตามอีเวนต์ก็ได้ แล้วก็จะมีตัวนับ turn นะครับ นับว่าเออ นี่เป็น turn ที่เท่าไหร่แล้วนะ แล้วก็บอกด้วยว่าตัวนี้เป็น phase อะไรอยู่นะครับผม และดูจากลักษณะแล้วนะครับ คาดว่าผู้เล่นน่าจะสามารถแต่ง sleeve แต่งข้างหลังของการ์ดได้เองนะ แล้วก็ที่สังเกตนะครับว่าเวลาการอัญเชิญ monster เนี่ย ในการเชิญ monster แต่ละประเภทนะครับ เอส ซี Synchro Fusion เนี่ย อะไรพวกนี้เนี่ย มันจะมีการอัญเชิญที่ไม่เหมือนกันนะครับ มีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันออกไปครับ ตรงนี้ก็เจ๋งดีนะครับผม แล้วก็ตอนที่ monster โจมตีเนี่ย มันจะเป็นแสงๆนะครับ มันเป็นแสงคาดว่านะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะตามธาตุของ monster นะครับ ว่ามันเป็นธาตุอะไรก็เป็นสีนั้นนะครับ อย่างธาตุลมก็สีเขียว ธาตุมืดสีม่วงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ตอน monster ตายมันก็จะเป็นแสงลอยเด้งไปในสุสานนะนะ แล้วก็ดูจาก turn ของแต่ละคนนะครับ ผมคาดว่าในแต่ละ turn เนี่ย แสงมันจะไปส่องส่องใต้สนามของเจ้าของ turn ขนาดนั้นนะนะ และดูจาก gameplay เนี่ย มันมีระบบ rank ด้วยนะครับผม เพราะว่าดูจากไอ้หน้าตาตรงนี้นะ ก็คือเราจะเห็นได้ว่ามันมีชื่อ มีรูปโปรไฟล์ด้วย แล้วก็มี rank บอกนะครับ แล้วหน้าตา rank นี่มันคล้ายๆกันใน Duel Links เลยนะ ดูจากรูปอะแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์ตัวอย่างของ Yu-Gi-Oh! Generation Next นะครับผม หลังจากที่วิเคราะห์ทั้งหมดไปแล้วนะครับผมเขาก็คงเดาไม่ยากนะครับว่าเจ้าตัว Yu-Gi-Oh! Master Duel เนี่ย มันคงจะเป็นตัวชูโรงหลักของการประกาศครั้งนี้เลยนะครับผม เพราะดูจากการที่ Yu-Gi-Oh! Master Duel เนี่ย มันกินเวลาเยอะที่สุดในคลิปแล้วนะครับ และผมบอกเลยนะครับว่าผมรอเกมแบบนี้จากโคนามิมานานแล้วนะครับผม และในที่สุดผมก็ได้เห็นสักทีนะครับ นึกว่าจะรอจนแก่ตายซะแล้ว แต่เราก็ต้องมารอดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าเจ้า Micro Transaction เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่พังเกมนี้หรือเปล่านะครับ เพราะในชีวิตจริงเนี่ย Micro Transaction ก็คือสิ่งที่ทำให้ยูกิโอมัน broken อยู่เป็นครั้งเป็นคราวอะนะ
I mean, oh god. Oh my god! Oh my... <coughs> They fucking banned him! They fucking banned Firewall Dragon! Holy fucking shit. I... <laughs>
พอดูจากลักษณะแบบการ์ดโดนปั่นราคาแพงๆนะครับ อยู่ดีโดน ban list มาการ์ดแม่งเหลือใบละสิบบาท ผมก็หวังว่า Yu-Gi-Oh! Master Duel จะไม่ทำพังนะ และผมก็ขอภาวนาเลยว่าโคนามิอย่าหน้าเงินมากนะใน Master Duel เนี่ย เพราะผมโดนไปแล้วนะครับใน Duel Link เนี่ย มันจะมีการ์ดบางใบนะครับที่โคตรอยากได้เลย แต่มันบังคับสุ่มมาให้ทำไง กูขอซื้อได้ไหมไม่อยากสุ่มอ่ะ เพราะว่าผมเป็นคนที่เกลียดเกมกาชาโคตรโคตรบอกเลย แต่อันนี้ทางโคนามิเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเกม Master Duel เนี่ย มันจะเป็นเกมฟรีหรือเปล่า หรือมันจะเป็นเกมเสียเงินที่ต้องซื้อนะ แต่ดูจากลักษณะแล้วนะครับ ผมคาดว่ามันน่าจะเป็นเกมฟรีนะ เพราะไม่งั้นมันจะให้เราซื้อการ์ดทำไมอ่ะ แบบซื้อแล้วซื้ออีกเนี่ยเหรอ มันก็คงไม่ดีมั้ง และตรงนี้ก็คงจะเดาไม่ยากนะครับว่าเจ้าตัว Master Duel เนี่ย มันน่าจะเป็นเกมแนวแบบเกมออนไลน์อะนะ น่าจะเป็นออนไลน์แบบ worldwide เล่นได้ทั่วโลกเหมือน Duel Link เลยนะครับ โอเคผมคิดว่าตอนนี้เกมอื่นเขาคงจะน้อยใจนะครับว่าทำไมนี่มันพูดแต่ Master Duel ว่า ก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าผมโคตร hype กับเจ้าตัว Master Duel นี่เลยนะ แต่ถึงกระนั้นแล้วนะครับ เราก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินอะไรมากนะครับ ว่าเจ้า Master Duel เนี่ยมันจะออกมาดีหรือออกมาแย่นะครับ เราก็คอยดูกันต่อไปนะครับว่าโคนามิจะทำเจ๊งหรือเปล่า และก็ขอจบการวิเคราะห์ Yu-Gi-Oh! Generation Next ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขกับการดูคลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่าขอแค่ท่านผู้ชม enjoy กับคลิปนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับผม ก่อนจะลากันไปนะครับ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการเล่นการ์ดยูกิโอนะครับ หรือไม่ก็มีความสุขกับอะไรก็ได้ที่ท่านผู้ชมมีความสุขอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม